อุ้ย ได้เยอะเลยค่ะ หัวหอมป่า มื้อนี้นัดพาเข้าป่ามาเก็บหัวหอมป่าไปปลูกจ้ะ เอาไปฝากแม่จ้ะ นี่ก็เริ่มฤดูแบบใบมันจะแห้งแล้วจ้ะ ตอนนี้นัดก็มี เดือนสิงหา นัดสิกลับไทยพอดี บัดทีนี้สิเอาไปเพาะทดลองปลูกไว้บ้านเฮาจ้ะ สิเพาะ สิเก็บเอาไปฝากแม่อยู่บ้านจ้ะ เดี๋ยวนัดให้เบิ่งเนาะ นี่ต้นของมันที่มันแห้ง นี่มันบ่ตายนะคะ มันยังสดๆ อยู่เลยค่ะ ถึงสิบ่มีฮากหรือสิบ่มีดิน ถ้าเกิดมันอยู่ข้างบนเนี่ย มันก็บ่ตายจ้ะ บ่ตายแล้วก็ปีหน้าเขาก็เกิดขึ้นมาอีก เกิดลามไปเรื่อยๆ จ้ะ แล้วก็เมล็ดของเขาก็สิตกอยู่ในดิน ก็สิงอกขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่มันจะเป็นหัวแบบหัวน้อยๆ หัวเดียวจ้ะ ต้นของมันก็จะเป็นต้นน้อยๆ ใบเดียวขึ้นมาบ่มีกอเนาะ ใบแข็ง รสชาติจัดจ้านจ้ะ เราก็จะมาเก็บเอาเนาะ เก็บไปได้หลายๆ ก็สิไปเอาไปหว่านลงดิน ปีที่แล้วก็เอากลับจ้ะ เอาไปให้ยายหน่อยปลูกไว้ให้ ก็เกิดแล้วจ้ะ นี่ เห็นบ่ ให้เบิ่งคักๆ จ้ะ นี่ บ่ตายจ้ะ มันจะเกิดขึ้นมาใหม่ สิเป็นหัวแตกตะปุตะปิ เป็นกอ เป็นเงา เป็นเงาออกมา บ่ตายจ้ะ หลาย นี่ มันดงเนี่ย พืชเป็นพืชไปเลยค่ะเนาะ นับให้เบิ่ง หลายบักคักเลย นี่จ้า อีกหม่องหนึ่งจ้า โอ้ย หลายคักจ้ะ ฮอดหมากอัน ไอ้นั่น พุ้นน่ะ ให้เบิ่ง นี่แต่หัวหอมค่ะ มันแห้งแล้ว มันก็จะพ่นดินขึ้นมาจั่งซี้ บ่ตายจ้ะ เขียวอยู่เนี่ย โอ้ย หนึ่งกอก็ได้หลายจ้ะ สะออนนะ สะออน หัวนี่จ้ะ กดลงไป ว้าว สุดๆ เลยค่ะ นี่ก็สิได้เป็นหลาย เป็นกิโล 2 กิโลพุ้นเด้อนี่ ธรรมดา ใบของเขามันจะแห้ง นี่ ไม่แห้งก็ดึงขึ้นมา เอ้ย มันก็หัวใหญ่ๆ จ้ะ อ่อน เอาไปปลูกบ้านเฮา นั่นน่ะ หัวงาม หัวใหญ่ค่ะ ก็จะให้เบิ่งนะจ๊ะ นี่คือต้นของมันที่แบบว่ามันตาย บ่แม่นมันตาย มันแก่แล้ว นี่ ใบมันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ดึงขึ้นมาเลยจ้า นี่ หัวจ้ะ หัวใหญ่คักจ้ะ คันในป่ามันอุดมสมบูรณ์เนาะ ดินมันดีกะ หัวกะสิใหญ่จ้ะ นี่ เราก็จะเอาไปปลูกจ้ะ เอาไปปลูกกัน โอ๊ย ดึงนะ เบิ่งแน่ นี่ ดึงขึ้นมา นี่ ก็ได้หัว ยังมีอีกหลายเลยจ้ะ นี่ พุ้นน่ะ เอ้ย หัวแดงจึ่งขึ่งเลยค่ะ เอาไปปลูก มันก็บ่สูญพันธุ์ดอกจ้ะ ถ้าเฮาถอนเนี่ย แบ่งเขาหัวน้อยๆ เนี่ย มันก็สิตกอยู่คือเก่าจ้ะ พอมันตกอยู่คือเก่า มันก็จะเกิดทุกปีทุกปีจ้ะ นี่ คันมันเบียดกันหลาย มันก็สิหัวน้อยเนาะ ถ้ามันบ่เบียดกัน มันก็สิหัวใหญ่ นี่กอหนึ่งจ้ะ นัดสิถอนขึ้น พุ้น เห็นบ่ เขาก็สิเป็นหัว แยกแตกออกจากกันจั่งซี้ มันกี่กันหลายเนาะ หั้นนะ ถ้ามันบ่กี่กันหลาย มันก็สิต้นใหญ่เนาะ เอ้ย งามค่ะ มีแต่ป่าผักหอมนะจ๊ะ นี่ใบมันเหลืองๆ แม่นหมดเด้นี่ ใบเหลืองๆ นี่ บ่แม่นหญ้าเด้ นี่ เดี๋ยวนัดจะถอนขึ้นให้เบิ่ง นี่ หอมป่าจ้ะ เต็มอยู่พุ้นน่ะ ในพุ้นก็แฮ่งหลาย หม่นเข้าไปแฮ่งสิพุ้น แต่ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะจ้ะ เอาไปจัก 5 กิโลเนาะ ไปปลูกขยายพันธุ์ เฮ้ย งามโพด งามโพด งามโพขนาด ปะโถ แต่หัว ส่ำนี้โป้มือนัดล่ะ นี่มันเงานี่จ้ะ ฮากอะยาว สุดยอดเลยจ้ะ หอมป่า หอมป่า น่ะก็ได้หลายแล้วจ้ะ ทั้งหัวน้อย หัวใหญ่ ทั้งหญ้า ทั้งใบ เดี๋ยวก็จะไปตัดเอา แล้วก็ให้มันเหลือแต่หัว ตัดเตรียมตากแดดไว้ เอาไปกลับบ้าน ไปปลูกไว้บ้านเฮาจ้ะ เบิ่งแหน่ สะออนแฮง หัวนี่ งามหลาย เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ เฮาเอาไปลงตอนนี้ก็เกิดเด้อจ้ะ หอมป่านี่ อยู่ญี่ปุ่นนี่ มันเกิดอยู่สามเทื่อ ตามที่นัดเก็บมานะ เกิดปีหนึ่งสามเทื่อ หัวใหญ่งามจ้ะ นี่เริ่มละ เริ่มพับยอดออกมาใหม่ พร้อมสิลงดิน พร้อมสิแตกใบใหม่ออกมาแล้วจ้ะ ปลูกง่ายๆ หอมป่าแล้วก็ได้เก็บกิน เก็บขาย อนาคตเดี๋ยวนัดขยายพันธุ์ไว้หลายๆ เดี๋ยวสิแบ่งปัน FC นะคะ จะเปิดเพจ กลับไปอยู่บ้านเฮาอะจ้ะ ไปทำโคกหนองนาเนาะ อยากกลับ อยากกลับจ้ะ เตรียมแหล่งอาหารไว้ให้เจ้าของค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามนัดจัง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย